จะเอาใบมะม่วงแห้งนะครับ มาใส่นา เพื่อเป็นปุ๋ยให้ข้าว ข้าวบำรุงนา ใส่ทุกวันทุกเช้าทุกเย็น ทุกเช้าทุกเย็น เดือนหนึ่งก็ประมาณ 60 กระสอบ 3 เดือนก็ 180 กระสอบละ ไม่ต้องเผาทิ้งนะครับ ใช้บำรุงข้าวลงนา ข้าวงาม เสียดายทำไม เป็นปุ๋ยข้าวอย่างดี ใส่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ใส่เรื่อยๆ นะครับ ใส่ทุกวันทุกวัน ไม่ต้องเผาทิ้ง ไม่เผาทิ้งนะครับ ใส่ทุกวัน ข้าวงามแน่นอน อย่างนี้ ที่เราพรวนแล้วก็จะร่วนเป็นปุ๋ยหมด เป็นปุ๋ยข้าวอย่างดี ได้ข้าวเยอะ ข้าวมากขึ้น เพิ่มขึ้นทุกทีทุกที ไม่ต้องไปเผานะครับ อาจจะใช้ใบลวกแห้ง หรือใบสัก ไม้อะไรก็ได้ ใส่ ไม่ต้องไปเผา เสียดายปุ๋ย เสียดายอินทรีย์วัตถุ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็น พรวนมาใส่เรื่อยๆ ใส่เรื่อยๆ นะครับ อย่างเงี้ย ใส่ทุกวันทุกวัน ก็จะมีใบไม้ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่พรวนกลบพรวนกลบ หรือพรวนทีเดียวก่อนหว่านก็ได้ ทำให้ได้ข้าวเยอะ ผลผลิตข้าวเยอะแน่นอน ลองทำดูนะครับ แบบนี้ วันนี้ใส่สามกระสอบแล้ว จะมาต้องมาใส่ทุกวันทุกวันนะครับ ใส่รอบพรวน ใส่รอบพรวน